สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 18 แล้วนะ วันที่ 18 แล้วนะคะ วันนี้ทำผมแบบ เปิดโหงวเฮ้งนะคะ <laughs> คือไม่ได้สระผม ถ้าไม่ได้สระผมจะสังเกตผู้หญิงนะ ถ้าไม่สระผมจะมัดผมเป็นธรรมดานะ แล้วก็แบบจะเปิดเหม่งหมดเลยนะ ถ้าคนที่ไม่สระผมส่วนใหญ่นะคะ แล้วจะบอกว่า วันนี้วันที่ 17 มันเป็นเรื่องของแขน มันไม่หนักนะ แต่พอเซตที่2ว่าโอ๊ยบอกกับน้องปูว่า ไม่ไหวแล้วนะคะ อีฉันไม่รอดนะคะ <laughs> คือบอกว่า วันนี้ไม่หนักนะ แต่เหงื่อออกเยอะอย่างเหมือนเดิมทุกวันเลยนะคะ มันเป็นออกกำลังกาย ฮิตนะคะ HIIT นะ มันจะแบบว่า เหมือนกับ พอออกสั้นๆ แต่มันเบิร์นตลอด 24 ชั่วโมง ดังนั้นนะคะ ตัวจุ๋มเองแล้วก็น้องเขาเนี่ย ก็เลยตัดสินใจว่า เฮ้ย เรามาออกตอนเช้า เพราะว่าเรานอนทั้งคืนใช่ไหม แล้วพอเรามาออกตอนเช้าหนึ่ง ทำให้ร่างกายปลุกร่างกาย ให้มันสดชื่นกระปรี้กระเป๋าใช่ไหม เสร็จแล้วมันไปเบิร์น เอาของเก่าอ่ะ เก่าจริงๆนะ ไม่ใช่เก่าที่กินตอนเช้าแล้วก็ไปเบิร์นตอนเย็นอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะ เก่าจริงนะ ก็แบบถูกเบิร์นออกไปนะคะ มันก็จะค่อยๆค่อยๆค่อยๆสังเกตนะ จุ๋มจะค่อยๆแต่งตัวแบบว่าแบบกลับมาแต่งตัวเหมือนเดิมเมื่ออดีตที่เคยเป็นนะคะ คือเดี๋ยวนี้จะไม่ค่อยใส่ชุดยาวๆเห็นไหม เพราะว่าเราอะรู้สึกว่าตัวเราอะเริ่มกลับมาใส่เสื้อผ้าที่มันเป็นชิ้นเป็นตัว แล้วก็สามารถแบบมีพอดีตัวมีโชว์นู้นโชว์นี้อะไรได้แล้วอะไรเงี้ย ผู้หญิงเป็นทุกคนนะคะ แต่ก่อนเนี่ยที่ใส่ชุดยาวๆเนี่ยหนึ่ง มันมีส่วนเกินไง มันก็ต้องคลุมไว้ใช่ไหมปิดบังไว้อะไรเงี้ย แต่พอเราเริ่มส่วนเกินหายไปหรือว่าพอมันยุบลงใช่ไหมเราก็สามารถใส่ชุดที่มัน สามารถเห็นรูปร่างได้เพิ่มขึ้น มันก็จะทำให้เราอะลดอาการจากการถูกมองว่าเธอท้องเหรออะไรประมาณเนี้ยนะ แล้วก็ สาเหตุที่เหมือนคนท้อง เพราะว่า พอมันหน้าอกปุ๊บใช่ไหมมันก็คือพุง ใช่ไหมพุงที่ว่าตรงเนี้ยค่ะราวนมตรงเนี้ยข้างล่างลงไปเนี่ย คือมันคือกระเพาะที่เรากินเยอะ กินแบบว่าของเหลือในตู้เย็นของเหลือของลูกของเหลือเวลาไปกินกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ เราไม่ใช่ถังขยะ อย่าเอาของเหลือมาไว้ในร่างกาย ถ้าเราบอกว่าเรารักตัวเราเองได้นะคะ เราบอกว่าเรารักตัวเราเองเป็น เราจะไม่เอาของเสียเข้าในร่างกายเพิ่มขึ้นนะ ถามว่ายังกินของอร่อยอยู่ไหม กินของไร้สาระอยู่ไหม ยังกิน แต่เราจะไม่กินทุกวัน แล้วไม่กินทั้งวันเหมือนเมื่ออดีตที่เราทำนะ เรารู้สึกรักตัวเองจริงๆขึ้นมานะคะ รักเป็น พอเรารักตัวเราเองเป็นเนี่ย เราก็จะไปรักคนอื่นเป็น ดูแลคนอื่นได้ แล้วคนที่เราดูแล หรือเราบอกว่าเรารู้สึกดีกับเขา หรือสมาชิกที่โค้ชดูแลโปรแกรมเนี่ย เขาจะรับรู้ได้ว่าเฮ้ยโค้ชไม่เฟก เฮ้ยคุณไม่สตรอเบอรี่ฉัน ถูกไหม เพราะว่าเฮ้ยฉันก็เห็นคุณทำเหมือนที่คุณบอกฉันนั่นแหละ อันนี้คือเรื่องจริงในปัจจุบันนะคะ มันคือเรื่องจริง ไม่ได้ต้องติดดูดีนะ คุณมีพุงก็คือบอกสมาชิกคุณมีพุง ชวนมาลดน้ำหนักกัน ชวนมาลดส่วนเกินกัน เนี่ยแหละคือสาเหตุที่จุ๋มอะมี challenge ฟรี 30 วันนะ เพราะว่าส่วนใหญ่สมาชิกเขาก็รู้อยู่แล้ว กินเฮอร์บาไลฟ์ เป๊ะๆ ตามที่บอก ตามโปรแกรม ที่ตารางที่เมนูที่ บริษัทมียังไงก็ผอม แต่ถามว่าทำอยู่คนเดียวมันเหงาไง ใช่ไหม แล้วเฮอร์บาไลฟ์มันไม่ใช่ยาลดน้ำหนัก ไม่ใช่ยาลดความอ้วน มันกินแล้วมันก็ยังอยากกินนู่นนี่นั่นปกตินะ ถึงเวลาหิวมันก็คือต้องหิวไง มันไม่ได้กดประสาท มันก็เลยต้องมีโค้ชไง มีเพื่อนอะหลักๆอะจริงๆคำว่าโค้ชอะไม่ใช่กันถึงขั้น คือคำว่าโค้ชก็คือเป็นเพื่อนอะเป็นเพื่อนคุณ เป็นเพื่อนคอยแนะนำคุณ เป็นเพื่อนคอยเลือกเทคนิคให้คุณมีเทคนิคให้คุณเลือกอาหารได้ แล้วก็เป็นเพื่อนออกกำลังกายกับคุณ เป็นเพื่อนแนะนำคุณไปดูชุดดูเสื้อผ้า เฮ้ยคุณใส่อะไรแบบนี้ เป็นเพื่อนเวลาแนะนำเมนูอาหารแล้วก็เป็นเพื่อนไปคาเฟ่ได้ด้วยนะ อันนี้นะ จุ๋มไม่รู้คนอื่นเป็นไงนะ แต่ในฐานะของจุ๋มที่เป็นโค้ชนะ สุขภาพคือเป็นแบบนั้น เราเป็นเพื่อนกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ วันนี้สีจะเข้มนิดนึงแอบใส่กาแฟลงไป คือรู้สึกแบบว่า เอ้ยอยากกินกาแฟนะ อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็วันนี้17 18 วันแล้วนะ พรุ่งนี้วันที่ 19 ใช่ไหม แล้วก็เสาร์อาทิตย์เราจะให้พักล่าง แล้วอาทิตย์สุดท้าย โอ้ย เซเลบรต เย้ เลยนะคะ อาทิตย์สุดท้ายเดี๋ยวเรามาโชว์กัน อาทิตย์สุดท้ายต้องเข้มข้นนะ ตัวจุ๋มเองก็บอกตัวเองเหมือนกัน ต้องเข้มข้นนะ ห้ามหลุดเด็ดขาด ไม่งั้นเดี๋ยว 30 วันมาโชว์เพื่อนไม่ได้นะ โอเค แล้วก็ตอนนี้นะคะก็เริ่มมีในส่วนของโปรแกรม Challenge 14 วัน ทำ IF กันนะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวเรามาลองดูนะคะ สงสัยตรงจุดไหนทักมาถามได้เลยนะคะ ใน Facebook จุ๋มทุกเฟซนะคะ ที่เป็นชื่อของโค้ชจุ๋มปุณิกานะ แล้วก็เป็นหน้าจุ๋มนะ Facebook จุ๋มทุกเฟซจะคือของจริงนะคะ เพราะว่าจุ๋มจะใช้หน้าตัวเอง คือไม่มีถูกแฮ็กข้อมูลหรือว่าเป็นคนที่มาเนียนเนียนเป็นเราไม่มีนะ เป็นของจริงคือของจุ๋มทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าไม่แน่ใจก็ทักมานะคะ ทางเพจก็ได้ ดูดีมีนอน Fit for you นอกจากเราจะแนะนำเมนูอาหารให้แล้ว เทคนิคออกกำลังกายแล้วเราเป็นเพื่อนด้วยทำทุกอย่างไปด้วยกันนะ ไปคนเดียวไปได้ไกล แต่ถ้าไปด้วยกันน่ะไปคนเดียวไปได้ไว ขอโทษทีพูดผิดเนาะ ไปคนเดียวไปได้ไว แต่ถ้าไปด้วยกันน่ะไปไกลกว่านะคะ โอเค บ๊ายบาย